มาครับ ขอเลือดบริสุทธิ์วันละคนได้ไหมคนกันเองถือว่าขอกันได้ได้ไหมช่องแชท ตรงนี้น่าจะมีคนนะ ไม่มีอ่ะไม่มีแซงมาอยู่ข้างล่าง ข้างล่างไม่น่าจะ โซนนี้ปะ นี่ไง ตีเลยไม่สนลูกใครแค่นั้น ขอบคุณ member ด้วยนะครับมินาโตะยาเครุ่นที่4มาดูกูว่าทุกคน วันละเลยเหรอวันละขอวันละคนได้ไหมพี่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตยังคอนเสิร์ตอะไรครับทีแมนดาวเหรอไม่ได้ซื้อครับ นี่ผมจะบอกให้ทีแมนดาวอ่ะ นักร้องนำอ่ะเขาเรียนชั้นเดียวกับผมเลยนะโรงเรียนเดียวกันด้วยตอนเทพศิรินทร์อ่ะนี่เรื่องจริง แต่กูไม่รู้จักนะ ไม่รู้จัก กูไม่รู้จัก ทุกคนว่านี่มันจะรอดจากผมไหม ซะงั้นไม่ก็ตอนเรียนโอ้ยเฮียมีเทพศิรินมี10ห้องขู่ใครจะไปรู้วะ มันรู้สึกว่าเขาจะเรียนห้องกิ๊กหรือห้องคิงนี่แหละส่วนกูเรียนห้องโง่ๆกูจะไปรู้จักปะล่ะเออ ใช่ไหมล่ะ อ๋อ เขารู้จักแหละเบนที่เจ้าชู้เจ้าชู้ไม่จริงไม่รู้จักหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยไปโรงเรียนครับตอนเด็กๆผมเกเรมาก อ๋อคนใน YouTube น่าจะไม่เคยฟังใช่ไหม ตอนเด็กๆผมเกเรมากครับผมไม่ได้ไปโรงเรียนเลยครับผมโดดเรียนแบบไปเข้าโรงเรียนเลยหลายเดือนอะ <laughs> เออ เทพศิรินใหญ่ครับเทพศิรินหลักอ่ะ เทพศิรินหลักเลยครับไม่ได้เทพศิรินสป ตีแม่งเลยมีส่วนลูกค้าสวัสดีครับผมเตย ไม่รู้จักไม่เข้าเรียนใช่ใช่ไม่รู้จักที่ไม่เข้าเรียนครับผมโดดยับใช่ไม่เข้าผมไม่เข้าเรียนเลยครับเป็นเดือนเดือนอ่ะผมไม่ค่อยรู้จักใครหรอกเพราะว่าผมโดดเรียนอย่างเดียว เมื่อวานไปไหนมาพี่สวัสดีครับผมโอมนี่แหละไอดอลผม อย่าโดดเรียนนะครับใช่โดดได้แบบโดดมัน คือโดดเรียนมันก็ทำให้เราแบบมีประสบการณ์นอกโรงเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดโดดเยอะๆมันก็ไม่ดีหรอกครับ อย่าไปโดดเยอะครับ มันไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ โดนไปเดินมาอยู่ไหนอยู่กับเพื่อนทำนู่นทำนั่นทำนี่ทำโน้น เทพศิรินผู้หญิงในชั้นที่โดนเกือบหมดอะไรเทพศิรินหลักมันไม่มีเทพศิรินใหญ่ไม่มีผู้หญิง สวัสดีครับผมอ่างเปาเทพศิรินใหญ่ไม่มีผู้หญิงนะครับเทพศิรินใหญ่เป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับ เทพศิรินปกติอะเทพศิรินแบบไม่มีข้างหลังอะ เขาเป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับ เห็นเพื่อนผมบอกเจอพี่ที่โรงเรียนวันเลือกตั้ง ใช่ใช่ใช่ อันนี้จริงเพราะว่าไปเลือกตั้ง ใช่เหรอมีคนเจอกูด้วยเหรอแล้วทำไมไม่ทักอะ ถ้าเจอแล้วทำไมไม่ทัก พี่รุ่นอะไรเหรอรุ่นใหญ่ ก็ได้หมดอะน้อง <laughs> รุ่น อะไรวะ จำไม่ได้เทพศิรินน่าจะรุ่น112สักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ครับ เพื่อนผมไม่รู้จักอ้าวไม่รู้จักแล้วไม่รู้ได้ไงว่าเจอกู คนเขาก็มีเขินกันบ้างมาร์คซักเกอร์เบิร์ก vs อีลอนมัสคิดว่าใครชนะ อีลอน ถ้าเป็นผู้หญิงไปทักนี่เรียบร้อยนะระวังไว้ไอ้ที่นี่ก็เวอร์ไปนะฮัลโหล สวัสดีครับผมสรามฮอก ZM เมื่อวานไม่ได้มา stream เพราะว่าไป ขี้เกียจครับ โอม ไม่ได้ย้ายมา YouTube ครับ stream 2ที่เลยครับตอนนี้ Twitch ก็ stream อยู่ อ้าว มันทะเลาะอะไรกันพี่เห็นจะต่อยกันไม่รู้ช่างแม่ง เอาจริงเวลาเจอสตรีมเมอร์ทางนี้ไม่เคยเข้าไปทักขอถ่ายรูปเลยกลัวเขากลัวกวนเวลาส่วนตัวของแต่ละคนอ๋อทักได้แหละครับมันก็เหมือนผมว่ามันแล้วแต่คนมากกว่ามันก็เหมือนดาราแหละครับเคยขอถ่ายรูปกับดาราปะล่ะบางคนเขาก็ให้ถ่ายบางคนเขาก็ไม่ให้ถ่ายมันแล้วแต่ลมแล้วแต่ feeling แล้วแต่ช่วงเวลานะตอนนั้นด้วยครับแต่อย่างไปเลือกตั้งถ่ายรูปได้อยู่แล้วครับมันไม่ได้แบบว่าทำงานอยู่หรืออะไรมันไม่ได้จริงจังขนาดนั้นอะ get ปะ เออ จุ๊กไงครับตัวนี้ขอทิกหน่อยเหรอต้องให้เพื่อนมารับลูกน้องให้ครับ อีลอนซ้อมมวยจริงจังจัดใช่เหรอ มันคงทำเป็นกระแสไปงั้นแหละคิดว่ามันไม่ได้ซ้อมกันจริงจังหรอก ยิงตอนเขาเหงาอะไรไปท้ามาต่อยมันก็ทำเป็นกระแสแหละแบบ ให้โลกแบบโซเชียลมันคึกครื้นหน่อยอะไรอย่างงี้ เมื่อวานพี่เอกไม่ชวนไปกินข้าวกับจานเจเหรอครับไม่ได้ไปครับไม่ได้ชวนไปครับ คือผมว่าไอ้เรื่องขอถ่ายรูปขอได้ครับมันอยู่ที่จังหวะและเวลามากกว่าผมก็ขอถ่ายรูปกับดาราก็ปกติครับ ทำไมไม้เป็นสีเบิร์กเหรอครับเป็นกิจกรรมครบไอ้นี่ไม่ดูคลิปช่องกูนะ ปีนี้พี่จะไปดูจตุปะครับ ไม่ไปครับไม่ได้ไปนานแล้วไม่ได้ไปแล้วครับขี้เกียจไปร้อนครับร้อน พี่เป็นไม่ได้ Home Sweet Home หรอคะเห็นแต่ก่อนเล่น ไหนใคร FC ผมตัวจริงบอกซิว่าทำไมผมถึงไม่ได้เล่น Home Sweet Home ปกติตึงแบบนี้หรือเปล่าครับพี่ หมายถึงอะไร อันนี้กูเล่นชิลมากเลยนะกูอ่านแชทกูแทบไม่ได้มองจอเลยอะคือถ้าเกิดกูหันทางเนี้ยคือกูอ่านแชทอยู่ อันนี้สาระ คือกูตอบเม้นแทบจะตลอดเลยไม่เห็นเหรออันนี้ไม่ได้เล่นจริงจังเลยครับ ไม่ได้เล่นแบบคือเล่นอันนี้คือเล่นแบบว่าเล่นแบบขอไปทีมากเลยเพราะว่าคุยกับแชทอย่างเดียวเลยครับ ใช่ใช่ถ้าตึงจะเป็นแบบเกมเนิร์ดอะที่คน donate มานั่นแหละครับอันนั้นจะแบบตั้งใจเล่นหน่อย ย้ายมา stream ใน YouTube แล้วเหรอครับเลยไม่ได้ตอนนี้ stream 2ช่องทางครับ Twitch ก็ stream ครับผม ESP โดนด่าด้วยเป็นไงนี่คือมองจออ่ะมึงคิดดิ กูมองจอมันบอกว่ากูมีกรอบ ว่าไง ไง ว่า <laughs> ใช่ป่ะ ESP นี่คือมีกรอบใช่ป่ะ นี่กูแบบว่ากูอ่านแบบว่าเล่นคุยกับช่องแชทไม่ได้สนใจคุยเรื่องโรงเรียนคุยเรื่องตอนเรียนคุยเรื่องนู่นนั่นนี่โน้น นี่กูแบบว่าไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยอันนี้ไม่ได้ตั้งใจเล่นจริงๆนะ เพราะว่าผมอ่านแชทอยู่ตลอดเลยทั้งใน YouTube ทั้งในเฟซอ่ะไอ้ทั้งใน YouTube ทั้งใน Twitch